أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فاللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. <clears throat> آداب المسجد นะอาดับมัสยิดบทเทว่าด้วยเรื่องของมารยาท และการให้เกียรตินะต่อมัสยิด นะว่าสิ่งไหนที่เป็นมารยาทสิ่งไหนที่นะเราควรให้เกียรติกับมัสยิดสิ่งไหนที่ไม่ควรกระทำนะเมื่ออยู่ในมัสยิด มัสอาละฮ์อัลคอมิซะฮ์วัลอิชรีน มัสอาละฮ์ที่ยี่สิบห้า อาดาบุดูคูลิลมัสยิด ว่าด้วยอาดับจรรยามารยาท การเข้ามัสยิด บวบัลบุคอรี รอฮิมะฮุลลอฮ์ บาบัตตะยัมมุนีฟีดูคูลิลมัสยิด ท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้ ระบุเอาไว้ ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีของท่าน นะซึ่งเป็นบทเทวาด้วยเรื่องของอัตตะยัมมุนก็คือการการย่างข้าวด้วยกับเท้าขวา ฟีดูคูลิลมัสยิดในการเข้ามัสยิด นั่นก็หมายถึงว่า นะอิหม่ามบุคอรีต้องการจะบอกว่านะการเข้ามัสยิดก็คือมีสุนนะห์ให้เข้ามัสยิดด้วยกับการย่างข้าวด้วยกับเท้าขวา วะซักรตะฮตะฮูไอตะฮตะฮาซัลบาบและอิหม่ามบุคอรีได้บอกเอาไว้ ในบทนี้นี่ กออิลัน ว่าวะกานะบนุอุมัร และท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุ ยะบดะอุบิริจลิฮิลยุมนะ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้เดินเข้ามัสยิดด้วยกับชายเท้าขวาอย่างเข้าไป ฟะอิซาคอรจะ และเมื่อท่านออกจากมัสยิด บะดะอะบิริจลิฮิลยุสรอ ท่านจะใช้เท้าซ้ายในการย่างออกจากมัสยิด นะเข้ามัสยิดโดยกับเท้าขวาออกมัสยิดโดยกับเท้าซ้าย วะกัดรอวัลฮาฟิซอิบนุฮะญัร รอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี ได้ รายงาน อันอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งรายงานจากซอฮาบะห์ที่มีชื่อว่าท่านอานัสบินมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ วะอันนะฮูกานะยะกูล ว่าแต่ที่จริงแล้วท่านอานัสนะบินมาลิกเนี่ย กล่าว ว่า มินัสซุนนะติอิซาดะคัลตัลมัสยิดะ อันตับดะอะบิริจลิกัลยุมนะ ถือเป็นซุนนะห์ นะถือเป็นซุนนะห์ แต่ถ้าหากว่าท่านจะย่างก้าวเข้ามัสยิดนั่น ท่านจะต้อง เริ่มต้นด้วยกับเท้าขวา อันนี้เป็นข้อละเป็นอัสซุนันอัลมะฮญูเราะห์เป็นสุนันเป็นซุนนะห์ที่ ถูกละเลยเป็นซุนนะห์ที่ถูกหลงลืมนะเพราะอะไรล่ะเพราะเราไม่ค่อย ให้ความสำคัญ ถึงสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วนี่นะเพราะว่ามามัสยิดนะมาแคบๆมั่งไรมั่งอย่างรู้เท้าไหนต่อเท้าไหนซ้ายมั่งขวามั่งเพราะไม่ทันได้นึกนะก็เลยเป็นซุนนะห์มะฮญูเราะห์เป็นซุนนะห์ที่ถูกละเลยไปนะเพราะมัน มันเป็นสิ่งที่ นะละเอียดอ่อนเกินไปนะเราไม่ค่อยให้ความสำคัญ ก็เลยนบีบอกว่ามันอะฮยาซุนนะตัน มินซุนนะตีใครที่ฟื้นฟูซุนนะห์หนึ่งซุนนะห์ใดจากซุนนะห์ของฉัน นะที่ผู้คนได้หลงลืมกันไปหมดเลย ฟะอามิลาบิฮันนาซูนะจนกระทั่งมนุษย์หรือว่าผู้คนได้กลับลบมาทำกันละ นะก็เลยเราตักนะเราบอกเรากล่าวกันนะพอเข้ามัสยิดว่าอ่าอย่างเท้าขวาเข้ามัสยิด นะออกจากมัสยิดให้บอกกันว่าห้าออกจากมัสยิดให้อย่างเท้าซ้าย หามีการฟื้นฟูซุนนะห์แล้วนี่ ใครจะฟื้นฟูซุนนะห์แล้วนี่นบีบอกกานะละฮูนะเขาจะได้รับอะไรนั่น มิสลุอัจริมันอามิลาบิฮะได้รับผลบุญเทียบเท่ากับผู้กระทำ นะเขาทำแล้วได้ผลบุญไปแล้วผลบุญหนึ่ง นะเพื่อนเขาทำตามการบอกเล่าและการชี้แนะของเขาเขาก็ได้รับผลบุญนั่นแหละ ลายังกุซูมินอุจูริฮิมชัยอันซึ่งเป็นผลบุญที่ไม่ลดน้อยไปกว่าผลบุญของเจ้าตัวเลย ดังนั้นดังนั้นนะก็คือซุนนะห์ การเข้ามัสยิดโดยกับเท้าขวานะออกจากมัสยิดโดยกับเท้าซ้ายนะเพราะบางทีเราลืม วัสซอฮีฮุอันนะกอลัสซอฮาบีมินัสซุนนะติ และที่ถูกต้องมันแหละตามทัศนะของนักอุลามะหะดีษ บอกว่าคำพูดของซอฮาบะห์ ที่บอกว่ามินัสซุนนะติกะซะที่บอกว่าส่วนหนึ่งมาจากซุนนะห์เป็นพันนั้นเป็นพันนี้เหมือนกับคำพูดของท่านอานัสบินมาลิกกะเดี๋ยวนี้ ที่ว่าส่วนหนึ่งมาจากซุนนะห์ ให้ย่างเท้าขวาเข้ามัสยิดและย่างเท้าซ้ายออกจากมัสยิดนั่นเป็นซุนนะห์ซุนนะห์ใคร หามะฮมูลุนอะลัรรฟอีถือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีก็คือเป็นหะดีษมัรฟูอ์เป็นหะดีษที่ถูกยกสืบเชื่อสายถึงไปยังนบีก็ได้หะดีษมัรฟูอ์อัลมัสอะละตุสซาดิซะตุวัลอิชรูนมัสอะละฮ์ที่ยี่สิบเอ็ดอัดดุอาอูลิดาคิลิลมัสยิด ดุอานะสำหรับผู้ที่เข้ามัสยิด นะและก็เดี๋ยวการกระทำนี่คือคำพูด นะการเข้ามัสยิดมีมารยาทในเรื่องของการแสดงออกโดยอากัปกิริยาการกระทำโดยกับการย่างเท้าขวาเข้ามัสยิด และ มีการแสดงออกโดยกับจรรยามารยาทโดยกับคำพูดด้วยเช่นกันก็คือการกล่าวดุอา กอลัลกุรตุบีรอฮิมะฮุลลอฮ์อิหม่ามกุรตุบีบอกว่า มินฮุรมะติลมัสยิดส่วนหนึ่งมาจาก การให้เกียรติมัสยิด นะส่วนหนึ่งมาจากเกียรติที่เรามอบให้กับมัสยิดนั่น อายุซัลลิมา วักตัดดุคูลีก็คือการให้สลามในตอนที่เราเข้านะเราเข้ามัสยิดนะนี่เราไม่ทำและก็เราไม่ทำกันด้วย นะรู้สึกเขินอาย นะฮะเข้ามัสยิดให้สลาม เทวะให้สลามนี่กายว่าอิงกานัลกามุจุลูซันนะถ้าหากว่ามีผู้คน นะกลุ่มหนึ่งนั่งกันอยู่ นะยังคนนั่งอยู่ก่อนแล้วนะเราเข้ามัสยิดเราอัสสลามุอะลัยกุมนะนี่เราไม่เคยให้นะเราเข้าบ้านต้องให้สลามกันอัสสลามุอะลัยกุมนะพอเข้ามัสยิดนะไม่เคยให้สลามกัน นะนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งจาก มารยาทและก็เกียรติที่เรามอบให้กับมัสยิดด้วยถ้าหากว่ายังคนนั่นนะเราให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม และถ้าหากว่าทำไมคนล่ะว่าอิลลัมยะกุนฟิลมัสยิดอะฮัดุนนะถ้าหากว่าในมัสยิดอาไม่ใครสักคนเรามาเดี๋ยวที่มาคนแรกเลย นะมาเปิดประตู ให้กล่าวว่าคือวิธีให้สลามมันยังมากันละก็คืออัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิสศอลิฮีน นะเหมือนที่เราเข้าบ้านนะพอเข้าบ้านยังคนอัสสลามุอะลัยกุม พอเข้าบ้านไม่มีคนก็อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิสศอลิฮีน นะอัสสลามุอะลัยนาสลามประสบเดเรา นะเราตรงนี้นี่หมายถึงตัวของเราเองคนให้สลามและบรรดามลาอิกะฮ์ที่อยู่พร้อมเรานะเพราะมันยังมลาอิกะฮ์ที่อยู่พร้อมเราก็เรียกมลาอิกะฮ์ฮะฟะซะฮ์ วะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีนและสลามประสบแด่บรรดา บ่าวของอัลลอฮ์นะซึ่งคำว่าบ่าวของอัลลอฮ์นี่ครอบคลุมเม็ดทั้งบ่าวที่อยู่บนโลกนี้และบ่าวที่อยู่ที่ชั้นฟ้านะก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์ ก็เลยสุนัตให้เราให้สลาม วะยุสตะฮับบุลิดาคิลิฮิดาคิลินมัสยิดอัยฎอน อัยยะกูละบิมารอวาฮุอบูดาวูด นะและสุนัตให้คนเข้ามัสยิดกล่าวลาว นะซึ่งเป็นการกล่าวดุอา ที่รายงานจากท่านอบูดาวูดอันอับดุลลาฮิบนุอัมรอิบนุลอาศซึ่งรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาศ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งสืบ ลาวมาจากท่านนบี วะอันนะฮูอิซาดะคอลัลมัสยิดะว่าแท้จริงแล้วนบีพอเข้ามัสยิดนั้นกอละนบีจะกล่าวดุอาว่า อะอูซุบิลลาฮิลอาซีม วะบิวะจฮิฮิลกะรีมวะซุลตานิฮิลกอดีมมินัชชัยฏอนิรรจีมนะว่าแบบนั้นนะยาวเรื่องลาวไม่จำลาวเรา นะก็อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะก็ได้ ฟะอิซากอละซาลิกะ นะความหมายของมันก็คืออะอูซุบิลลาฮิลอาซีม ฉันขอปกป้องด้วยอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่ วะบิวะจฮิฮิลกะรีมและด้วยกับอัลลอฮ์ นะผู้ทรง สุนทานผู้ทรงใจดี ผู้ทรงใจกว้างวะซุลตานิฮิลกอดีมและด้วยกับ อำนาจ เดิมของพระองค์ ขอปกป้องจากอะไรนั่นล่ะมินัชชัยฏอนิรรจีมปกป้องจากชัยฏอนมันร้ายผู้ถูกสาปแช่ง เพราะว่าพันนั้นปั๊บฟาอิซากอละซาลิกะนบีว่าเมื่อกล่าวแบบนั้นแล้ว กอละชัยฏอนุชัยฏอนก็จะแหลงขึ้นว่า ฮุซิฮุฟิฎอ มินนีซาอิรัลยอมิฮุฟิฎอไออัลกออิล ผู้ที่กล่าวดุอานี้นี่ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนี่หรืออะอูซุบิลลาฮิลอาซีม นะ วะบิวะจฮิลกะรีมวะซุลตานิฮิลกอดีมมินัชชัยฏอนิรรจีมนี่เพราะว่าพันนั้นชัยฏอนจะแรงขึ้นว่าฮุฟิฎอมินนีซาอิรัลยอม คนคนนี้จะถูก ปกป้องรักษาจากการหล่อลวงของฉันตลอดทั้งวัน นะฉันไม่สามารถหล่อลวงคนนี้ได้เลยทั้งวันเลยถ้าว่ามันกล่าวดอนี้พอเข้ามัสยิด วะฟีซุนันอบีดาวูด อันอับดุลลาฮิบนุอันอับดุลมะลิกอิบนุซะอีดอิบนุสุวัยดกล่าว سمعت أبا حميد وأبا أسيد الأنصاري أو أبا أو أبا أسيد الأنصاري นะ ท่านอาบาฮุมัยดหรือว่าท่านอาบาอุซัยดอันอังซอรีได้รายงานว่านะไม่รู้ใครกันแน่สองคนนี้ เอาชักลิรอวี ยะกูลุกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีกล่าวว่า อิซาดะคอละอะฮะดุกุมุลมัสยิดะเมื่อคนหนึ่งคนใดเข้ามัสยิด ฟัลยุซัลลิมอะลันนบี ฟัลยุซัลลิมอะลันนบีซุมมะ ลียะกุลนะก็ให้เขา ศอลาวาตและก็สลามให้กับนบี ซุมมะลียะกุลหลังจากนั้นให้กล่าวว่า อัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติกก็คือเป็นดอเข้ามัสยิดตัวไปเวลาเขา เขียนแปะไว้ที่ประตูนั้นดอเดียวกันนั่นแหละ อัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติก โอ้อัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ได้ทรงเปิดประตูแห่งความเมตตาให้แก่เราโดยเถิดอันพอเข้ามัสยิดขอให้อัลลอฮ์เปิดประตูแห่งความเมตตาให้ ฟาอิซาคอรจะฟัลยะกุลและเมื่อออกจากมัสยิดก็ให้กล่าวว่า อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะมินฟัฎลิกโอ้อัลลอฮ์ แต่แท้จริงแล้วฉันขอต่อพระองค์ ให้พระองค์ทรงโปรยพระเมตตาทรงโปรยความโปรดปรานให้แก่เราโดยเถิด เข้ามัสยิดขอความเมตตาออกจากมัสยิดขอความโปรดปรานสาเหตุอะไร นะได้แต่พอเข้ามัสยิดเราขอความเมตตาล่ะ แต่พอออกจากมัสยิดเรากลายเป็นขอความโปรดปรานนะขอเนี่ยมัด สาเหตุอะไรล่ะ กอลัตตีบียุรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิหม่ามตีบีได้อธิบายหะดีษนี้ว่าละอัลลัสซิรฟีตัคซีซิซิกริรเราะห์มะติบิดดุคูลวัลฟัฎลิบิลคุรูจ สาเหตุที่ดออกำหนดให้ขอความเมตตาพอเข้ามัสยิดและให้ขอความโปรดปรานขอเนี่ยมัด นะพอออกจากมัสยิดนั้น ก็คืออันนะมันดะคอละ เพราะคนที่เข้ามัสยิดนั้นอิชตะกอละบิมายัซลุฟุฮูอิลัลลอฮ์ นะเขาสารวนยุ่งอยู่กับอามานอิบาดัตที่จะนำเขาเข้าสู่ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์วะอิลาซาวาบิฮิวะญันนะติฮิและนำเขาเข้าสู่ เพื่อที่จะให้ได้รับผลบุญของอัลลอฮ์เพื่อที่จะเข้าใกล้การตอบแทนสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ นะพอพ่อเข้ามัสยิดปั๊บอามานทุกอย่างที่อยู่ในมัสยิดหนังซีเกตก็ดีหนังในมัสยิดก็ได้ผลบุญเลยเนียตยะติกับก็ได้ผลบุญเลยนะมายังตะฮิยะตุลมัสยิดก็ได้ผลบุญลาว ทั้งหมดทั้งหลายนั้นนั่นนะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากุรบะห์ กุรบะห์ก็คือเป็นสิ่งที่จะนำเราสู่ความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ทั้งเพศฟานาซาบะอัยยัซกุรออัรเราะห์มะตะดังนั้นจึงสมควรที่เราจะขอ เราะห์มัตขอความเมตตา ไม่ความมาปึก หมายว่าพอเราเข้ามัสยิดนั้น นะมันทำให้เราเข้าใกล้กับอัลลอฮ์เข้าใกล้ผลบุญของอัลลอฮ์เข้าใกล้สวรรค์ของอัลลอฮ์ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนั้นผลบุญก็ดีสวรรค์ก็ดี นะทั้งหมดทั้งหลายนั้นนั้นเราไม่สามารถที่จะได้มานอกจากจะต้องเป็นไปด้วยกับความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้บุญเรานั้นเพราะอัลลอฮ์เมตตาที่อัลลอฮ์ให้เราเข้าสวรรค์นั้น นะเพราะอัลลอฮ์เมตตาเพราะถ้าหากว่าเราเดียวอามานของเราไปแลกกับสวรรค์นั้นมันไม่พอ นะสวรรค์มันแพง สวรรค์แพง นะเราที่เอาไม่ยั้งทางชีวิตของเราบวชทางชีวิตนะทำฮัจญ์จ่ายซะกาตทางชีวิตของเรานะไปแลกกับ นะอะไรล่ะก้อนหินสักก้อนหนึ่งในสวนสวรรค์ก็มันไม่ทราบพอที่นะดังนั้น นะการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเข้าสวรรค์นั้นเป็นเพราะรอห์มัตนะเป็นเพราะความเมตตาของอัลลอฮ์ก็เลยนะพอเราเข้ามัสยิดเขาให้เราขอรอห์มัต นะเขาให้เราขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ ให้มากๆเอาเลยพอตอนออกลาวล่ะได้ที่เราต้องขอ ฟัดเราต้องขอเนียมัตเราต้องขอความโปรดปราน ฟาอิซาคอรจานะพอตอนออกปั๊บอินตัชรฟิลอัรฎิ นะ พอออกพอออกจากมัสยิดหมายถึงเราออกไปสู่นาแผ่นดินนะกระจัดกระจายกันอินตัชรอแปลว่ากระจัดกระจายไปยังนาแผ่นดิน เพื่ออะไรนั่นล่ะอิบติฆออะฟัฎลิลลาฮินะเพื่อไปแสวงหา เพื่อไปเสาะหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะไปออกเล่ไปดักกัดไปดักไส้ทำสวนทั้งหมดทั้งหลายนั้นเป็นฟัฎลุลลอฮ์เป็นเนี่ยมัดความโปรดปรานของอัลลอฮ์ทั้งหมด นะก็เลยพอออกจากมัสยิดปั๊บไปทำเรื่องของดุนยากันละดังนั้นดูอาที่เหมาะสมกับการออกจากมัสยิดก็คือดูอาที่เกี่ยวกับเรื่องของการขอเนี่ยมัดการขอริสกีมินัรริสกิลฮาลาลีจากบรรดาริสกีฮาลาลทั้งหมด ฟานาซาบัลฟัดลานะจึงเหมาะสมเหมาะควรที่เราจะเอามาไว้ในดูอาตอนออกจากมัสยิด กามากอลัลลอฮุตะอาลาดังเช่นที่อัลลอฮฺตะอาลาดำรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลจุมุอะห์ว่า ฟะอิซากุฎิยะติศศอลาตุฟันตะชิรูฟิลอัรฎิวะบตะกูมินฟัฎลิลลาห์ ฟะอิซากุฎิยะติศศอลาห์และเมื่อ ละหมาด จุมอะห์ได้เสร็จสิ้นลงฟันตะชิรูฟิลอัรฎ พวกท่านก็สามารถที่จะออกไป นะกระจัดกระจายไปแสวงหาปัจจัยยังชีพริสกีต่างๆบนหน้าพื้นแผ่นดินได้ วะบะตะกูมินฟัฎลิลลาห์และพวกท่านสามารถที่จะ เสาะหา ฟัฎลุลลอฮ์นะเสาะหาความโปรดปรานและริสกีต่างๆที่เป็นริสกีที่ฮาลาลที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบให้แก่พวกเจ้า นะดังนั้นนะมันจึงเหมาะสมกับดุอาที่เกี่ยวข้องกับการขอ ความโปรดปราน นะเทวะอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะมินฟัฎลิกเทวะนะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นวะลัมมาลัมยะซะลิลอินซานุฟิตตักซีริแต่เมื่อว่ามนุษย์เรานี่ นาพันผือพลือก็ยังคง สารวนยุ่งอยู่กับความซับพราวและความผิดพลาดก็คือเรานี้ความผิดพลาดไม่พ้น นะเราเข้ามาในมัสยิดมาอิสติกฟาร์ขออภัยโทษแล้ว นะมาทำการเตาบัตแล้วมา ขอมัฆฟิเราะห์ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาขอการอภัยแล้วแต่พอออกจากมัสยิดนะเราก็ไม่พ้นจากความผิดพลาดนั่นแหละล่ะก็เลยลาซิมาฟิลฮาละตัยนิตอลาบุลกุฟรอนีก็เลยจำเป็นไม่ว่าจะขอเนียมัตหรือไม่ว่าจะขอรอห์มัตก็จำเป็นจะต้องมีการขอมักฟิเราะห์ด้วยก็คือขอการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมด้วย อันนั้นนะจบไป ต่อไปมัสอะละตุอัสซาบิอะตุวัลอิชรูนะอัลอิสติอาซะตุอินดะคุรูจิ มินัลมัสยิด ยุสตะฮับบุลอิสติอาซะตุลิลคาริจมินัลมัสยิด วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาأعلى وأعلم بالصواب. اللهم اغفر لنا فيما أخطأنا وما تعمدنا وما أسرفنا.